ตั้งกล้องก่อนเนาะ
เป็นพิธีกรในเทนก่อน
พร้อม ไหมไปนะ
พร้อมค่ะ
ค่ะกับไวรัลล่าสุดค่ะ
สะดุ้งเป็นพิธีกรก่อนไปหาเป้ยก่อน อ๋อ
อะไรถามทีละเรื่อง
เอาเขาบอกให้ถามเป็นพิธีกรเป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
อ่ะพิธีกรก่อนอ่ะกับการกลับมาเป็นพิธีกร
พิธีกรบนเวทีใน
อ๋อ
Entertain Award
ค่ะ ก็ ก็ได้รับเกียรตินะคะ จากนายให้เป็นพิธีกรคู่กับน้องเชียร์ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของหญิงหญิงนะคะ ในการแบบว่าเป็นพิธีกรก็ดีใจตื่นเต้นค่ะ เพราะเคย เคยได้รับรางวัลในสาขานักแสดงนำหญิงในสาขาละครเวที เรื่องแม่นาคพระโขนง The Musical ด้วย ก็ดีใจนะคะที่ได้เป็น เป็นส่วนหนึ่งในค่ำคืนนั้นค่ะ แล้วก็เคยได้รับรางวัลของนายเอนเตอร์เทนด้วย
อุ๊ยปีนี้ปีนี้พี่นัทได้ทำอะไรแบบว่า หลาย ๆ อย่าง ไปเที่ยวเออ ได้เป็นพิธีกรด้วย
ค่ะ
หลาย ๆ chapter ที่พี่นัทได้ทำใหม่
ก็ครึ่งปีแรกนี้ก็ค่อนข้างหลากหลาย ทั้งแบบพักผ่อนแล้วก็ได้ทำงาน เดี๋ยวครึ่งปีหลังมีอีกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอะไรให้ได้ดูกันอีก
ๆอุ้ย
เป็น เป็นเรื่องของงาน ทั้งงานเพลงงานแสดง อะไรอย่างเงี้ย
งานเพลงด้วยเหรอพี่นัท
อ่า คอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็มีงานให้ได้ดูกัน แล้วก็อาจจะมี เดี๋ยวยังบอกไม่ได้
อ้าวพี่นัท
มีโปรเจกต์เหรอครับ
<laughs> คือ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่หรือละครเวทีหรืออะไรได้กลับมาเล่นหรือเปล่า
อ่ะทางทีวีละกัน
อ่า
อ่า โอเค
เป็นละครทีวี
ไม่ไม่ค่ะ ก็ทางสื่อทีวีละกัน
อ๋อ
โอเค ประมาณนึง แค่นี้ก่อน <laughs> ยังบอกไม่ได้ค่ะใช่ใช่
ประมาณ <laughs> อันนี้ อันนี้เตรียมไว้แล้วหรือว่าเริ่มแล้ว
คุยคุยแล้วค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ทำงานเยอะมากปีนี้พี่นัทใช่ไหม
เหรอคะ
เยอะไหม
เยอะเหรอ เยอะไหมอะ เรื่อยๆมากกว่า เรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่หลากหลาย ใช่ค่ะอืม
เออ
การที่โอกาสต่างๆคนที่เข้าหาพี่นัทและพี่นัทก็ยังคงเกี่ยวไว้เสมอเหมือนกันมันมันมันเป็นยังไงบ้างมันเติมไฟให้พี่นัททำงานยังไงบ้างครับพี่
ก็ดีใจนะที่ให้โอกาสนัทด้วยแหละ นัทว่าทุกอย่างมันก็คงถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามานัทก็ยังรับอยู่ เพราะว่าจริงๆอยู่ในวงการบันเทิงมานาน ก็ทำเกือบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าถ้ายังมีอยู่ ก็ดีใจที่ยังได้มีคนต้อนรับเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดี
ก็จะจะพยายามทำให้ดีเต็มความสามารถของเรา
เป้าหมายปีนี้ตั้งตั้งอะไรไว้บ้างพี่นัท
ปีนี้ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลยค่ะ มีอะไรที่ที่เข้ามาเราก็รับไว้หมด แล้วก็รับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ตามที่ที่ได้รับมอบหมาย ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่เรารักอยู่แล้วค่ะ
ไวรัลค่ะในงานไทยเทนอวอร์ดค่ะ
สะดุ้งไหมครับ
สะดุ้งเลยไหมคะเพื่อน
เดี๋ยวตีหัวมา
พี่พี่เป้ยแซวไปขนาดนั้น
พี่เป้ยใช่ไหมอ๋อ ก็จริงๆอ่ะ จะ จะ จะดอกแรกก่อนที่เขาพูดว่ามันเป็นมีมของเขาในละครที่เขาเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมันก็โอเคทีนึงแล้ว แล้วพอมาอีกดอกนึงเขาก็โยนมาให้เรา
ดอกที่สอง <laughs>
ก็ ก็ตกใจอยู่ เพราะว่าไม่ ไม่รู้มาก่อน แต่ว่าก็น่ารักดีอะ คือน้องเขาก็เหมือนเราสนิทกันอยู่แล้ว เอาเป็นว่าประเด็นคือเป้ยกับนัทสนิทกัน
ค่ะ
ทำงานรู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็เลยกล้าเล่นมุกแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้ถือสาอะไร มันก็เหมือนเป็นเรื่องขำๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่เสียงตบมือในหอก็ว่ากระดังแล้วโซเชียลดังกว่าครับพี่นัท
หรอคะ
แรงมาก
กลายเป็นวลีเด็ดของเดือนนี้
อ๋อวลีเด็ดของเดือนนี้
จริง
ก็นัทว่าละครเขาก็ดังด้วยแหละ ใช่ไหมคะ กระแสเขาดี แล้วมันเหมือนกับว่า พอมาอันเนี้ยมันก็เหมือนแซวเล่นกันแบบพี่ๆน้องๆอะค่ะ จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้คิดอะไรกันมากเราเองเราก็แบบเขาเรียกว่ามองเป็นเรื่องที่สบายๆสนุกๆแบบไม่คิดอะไรมากก็โอเคค่ะ
อืม
ใช่เพราะตัวนัทไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว
สองสามวันนี้มีคนมาทักด้วยประโยคนี้บ่อยไหมคะ
ไม่ได้เจอใครอะค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้อะไรคือแล้วก็แล้วไปแบบว่าไม่ไม่ได้กลับมาคิดอะไรต่อ
<laughs>
แต่ว่า
ค่ะ
แล้วแต่เลยค่ะ คือแบบมันก็เป็นเรื่องที่ น่ารักน่ารักมากกว่า แบบพี่น้องแซวกันค่ะ
พอมีมันเกิดขึ้นหลายคนก็คือเชียร์พี่นัทเหมือนกันว่า เออ มันอาจจะทำให้พี่นัทมีความสุขมากขึ้นในการแบบ เอ
<laughs>
อผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ใครจะ จะจะจะยังไงได้เลยค่ะนัทก็แล้วแต่ทุกคนใคร happy แบบไหนก็ตามสบายเลยค่ะ
พี่นัทเราหลังจากนั้นได้คุยกับพี่เป้ยไหมครับ หลังจากแบบ
ยังเลยหลังจากนั้นก็ไปทำงานแล้วก็เดินทางต่างจังหวัด
ค่ะ
แทบจะไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรเลยค่ะหมายถึงว่าตัวเองยังไม่ได้โพสต์อะไรงานเงินนิดหน่อยเองแบบ ไม่ค่อยยังไม่คุยวันนี้น่าจะเจอเป้ย
หรือพี่เป้ยมี
ค่ะ
inbox อะไรมา
ยังยังไว้จอเลย
ถ้าถ้า
รอเจอตัววันนี้
ถ้าวันนี้มีโอกาสได้ได้ได้ตอบกับพี่เป้ยจะบอกอะไรกับมีมนั้นที่เกิดขึ้นมาคะ
จะบอกอะไรกัน
คงไม่ได้พูดอะไรหรอกคงหัวเราะกันอะเจอหน้ากันคงหัวเราะแล้วไปกอดกันมากกว่าใช่
แล้ว แล้ว แล้วกับคำนี้ล่ะครับผัวที่ดีคือผัวใหม่พี่นัทคิดยังไงกับคำนี้บ้าง
<laughs> ก็มันความหมายมันอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะมันไม่ต้องแปลอะมันก็คือแบบ
<laughs>
มันก็เป็นคำที่ ที่มันสั้นๆได้ใจความมันก็เป็นอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องราวของละครที่เขาเล่นแล้วก็ใครจะเอามาใช้ในชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่เลยค่ะคือนัทก็แบบมองเป็นเรื่องแบบธรรมดาขำๆไม่คิดอะไรมากละกันใช่ค่ะก็เอาเป็นว่า
อืม ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรกันมากนะคะ
<laughs> ไม่ต้อง
ไม่
ไม่ต้อง
ไม่ต้องคิดมากอะไรให้มันเป็นเรื่องแบบระหว่างแบบพี่น้องเขาคุยกันแบบว่า
อ่า
สนิทกันถึงคุยกันแซวกันได้ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือ โสดสนิททำงาน เต็มที่
ก็โสดค่ะโสดโสดสนิทค่ะ <laughs>
พร้อมไหมคะ
พร้อมอะไรคะ
พี่นัทพร้อมไหมคะ
พร้อมดูละครเวทีใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
พร้อมตามนี้ไหมคะ
<laughs> พร้อมพร้อมตามคำพูดนั้นไหมคะ
No comment ค่ะ <laughs>
<laughs>
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นัทค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
พี่นัทถ่ายรูป